วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้า ที่ข้าพเจ้า นาย Anirut Ruangrung ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทะละมาโนทานิ ปาละมีหิจะทัสสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคะโตปูเชมิ ละตะนัตตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมรู สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะละตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะคหเนเคหวัตถุมหิ เขเตภุมมาจายันตุเทวาชละถะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติทัตตาสันติเกยังมุนิ วะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตา บทที่สี่ บทสวด ปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคม นปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆัง นะเมรัตนภูตะ สุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติระตนังรัตนัตตยะวหัง สัมมาสโมสะลิตะวัตถุ วิเศษภูตัง อัญโยยายยุตตะ คุณ โยคะวะสัป ปะวัตตัง อัสสุมิ ตะยัมหิปิ ตะเถวะยถา ติทัน เท เอกังวินา ตทิตะ เลสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิ จะ จิเรนจะ ปาตุภูตัง คัมภีระญาณวิสยัง อติ ทุทธสัตถัง วินยูหิ ปันทิ ตะเชเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิ เกหิจิ กะทัจจะปุ กะทัจจุปะลัพพนียัง เกสัญจิ สุทธุสุทธุวิธิตัง คุณากายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุ ปัสสตัง มนสิสุทธปสาทธาฐานัง ปุญญัตติ ปุญญัตถิกา นะมะสมุตตะมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชะเนยัง นิพพานะ สัจฉิกิริยายุป นิสยัตถัง สัมมากิเลสมะละ โสทนะสิทธิยาจะ สาทูหิอัฏฐกุละ อัฏฐกุสะเล หุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตัง ติละนัง ติละตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวัง คณะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาลิจริยาสทาลตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขี ภะ เวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัต สุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปมานะภูโต โลกุตตลา ภิสมโย นิยโต สุโพชฌัง ตัสโสปนิสสะยะจะยายะอยัมปิโหตุ วัตถุวัตถุตตะเย ปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แกะบทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมา โมหะมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสา วินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยัง พุทธังวิรันตัง พุทธังวิวรันตัง ศิรสานามามิโสกัต โลกัสสะ นาทัจจะ วินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโยโย ธัมโมทโชโยวิยะตัสสะ สัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคมัคคัง นิยานิโกธัมมทรัสสะธาลี สาตาวะโห สันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุข ตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะ เชตา สันโตสยัง สันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวิรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธัง สมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนะโม การอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเต นิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิ วิสุทธสีละ ทิฏฐิโน นะโมโอมาตายา รัตถสะรัตนัต ตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโมกาลัปปะภาเวนะวิ คัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโม การลัสสะ เตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา